สวัสดีครับ พบกับช่องหวยลาวอาจารย์เสือนะครับ คลิปนี้เป็นสูตรเจาะเงินล้านนะครับ มาดูกันนะครับว่าให้เด่นตัวไหนนะครับ เน้นวิ่งรูด 2 แล้วก็ 5 นะครับ 2 5 ตัวเจาะก็จะมี 2 6 2 9 2 5 5 6 5 9 5 3 ชุดเน้นนะครับ ชุดเน้น เน้น 2 8 แล้วก็ 53 นะครับ ชุดเน้น 28 และ 53 3 ตัวครับ 3 ตัวก็มี 3 6 2 2 5 9 3 5 6 ชุด 4 ตัว 4 ตัวตรงครับ เป็นจับใส่กันเลยนะครับ 28 53 นะครับ 28 53 เป็นชุด 4 ตัวนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หวยมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่มีหวยแนวทางใดเข้าตลอดแล้วก็หลุดตลอดนะครับ ยังไงก็ขอให้พี่ๆสมาชิกและก็พี่ๆที่เข้ามาดูใหม่นะอย่าลืมว่ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องหวยลาวอาจารย์เสือด้วยนะครับ ขอให้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านทุกๆท่านครับ คลิปนี้สวัสดีครับ